กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐม มีที่ตั้งณศาลากลางจังหวัดนครปฐม มีนางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐม และพันเอกภูมิพสุทธิ์ เตี้ยเพชรดี เป็นรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐมฝ่ายทหาร สรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำปี 2568 ดังต่อไปนี้ แผนงานโครงการของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กอรมน จำนวน 7 โครงการ โครงการการเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ กิจกรรมการเสริมสร้างปราชญ์ร่วมใจสรรสร้างไทยเป็นหนึ่ง โครงการพัฒนาด้านการเมืองและการสร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติ กิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชน โครงการเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ กิจกรรมบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรม โครงการขยายผล โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการสานเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือกลุ่มอาชีพ กิจกรรมศาสตร์พระราชาจากชุมชนสู่โรงเรียน อาหารกลางวัน โครงการประกวดสุนทรพจน์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคมมหามงคล โครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้และบ้านผู้พิการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องตั้งแต่ 2567 ถึง 2568 จำนวน 20 หลัง ดำเนินการปรับปรุงและส่งมอบครบเรียบร้อย 20 หลัง แผนงานโครงการของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 กอรมน จำนวน 2 โครงการ การดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านยาเสพติด บูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครอง และตำรวจในพื้นที่ทำการปราบปรามยาเสพติด การดำเนินการต่อปัญหาแรงงานต่างด้าว บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ทั้งหมด 32 ครั้ง สามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ดังนี้ จับกุมข้อหาหลบหนีเข้าเมืองรวม 56 คน จับกุมข้อหาอื่นๆรวม 37 คน แผนงานโครงการของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 3 กอรมน จำนวน 3 โครงการ การบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ในขั้นตอนไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบจำนวน 3 ครั้ง ช่วยเหลือลูกหนี้จำนวน 4 ราย ซึ่งมียอดหนี้สินนอกระบบรวมกันมากกว่า 2,50,000 บาท การบูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการลงพื้นที่จัดระเบียบคนไร้ที่พึ่งในพื้นที่จังหวัดนครปฐมจำนวน 4 ครั้ง แผนงานโครงการของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กอรมน จำนวน 4 โครงการ โครงการไตรภาคีจำนวน 2 ครั้ง การตรวจอุตสาหกรรมโรงเลื่อยจำนวน 4 ครั้ง 12 โรงเลื่อย โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โครงการไทยอาสาป้องกันชาติ ทสปช. การแก้ปัญหาผลกระทบจากปัญหาหมอกควัน ฝุ่น PM 2.5 การบูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการตรวจจับควันดำจำนวน 6 ครั้ง การบูรณาการหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องตรวจสอบและควบคุมมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม ตามพระราชบัญญัติโรงงาน พุทธศักราช 2535 มาตรา 37 และมาตรา 39 จำนวน 34 โรงงาน การควบคุมจุดเผาพื้นที่ทำการเกษตรในพื้นที่กำแพงแสนจำนวน 3 ครั้ง ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ การร่วมรณรงค์ขอความร่วมมืองดเผา ลดฝุ่นละออง PM 2.5 เพื่อลมหายใจชาวนครปฐม แผนงานโครงการของสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคง กอ.รมน.จำนวน 4 โครงการ การประเมินการและอำนวยการประชุมคณะกรรมการอำนวยการ ฝึก CPX กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร การดำเนินงานโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและตำบลโดดเด่น การดำเนินโครงการกำกับติดตามและประเมินผลโดยกอ.รมน.ภายใต้งานบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน จากประกาศจังหวัดนครปฐม พิจารณาคัดเลือก 2 อำเภอ 4 ตำบล การฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านไทยอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง อพป. ณ บ้านศรีมหาโพธิ์ หมู่ 4 ตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ตำบลโดดเด่นพิจารณาเลือกตำบลลำพญา อำเภอบางเลน เป็นตำบลโดดเด่น การดำเนินการตามโครงการเพชรในตม ประชาสัมพันธ์โครงการเพชรในตม มีนักเรียนสมัครและผ่านคุณสมบัติจำนวน 1 คน รวมเป็นนักเรียนโครงการเพชรในตมจำนวน 2 คน การดำเนินการเรื่องอื่นๆ รับเรื่องร้องเรียนผ่านหมายเลข 1374 จำนวน 17 เรื่อง การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนที่สำคัญ ติดตามเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างถนนเลียบคลองเจริญสุข ตำบลสระสี่มุม อำเภอกำแพงแสน ได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้ว